แบ่งกลุ่มเรียบร้อย โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงไทย ศึกชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีที่เมืองซูราบายา ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 7 ถึง 17 สิงหาคม 2568 โดยจากทั้งหมด 24 ทีม ที่ได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขันในรอบสุดท้าย จะแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มแต่ละกลุ่มจะมี 6 ทีมจากนั้น จะแข่งขันเพื่อคัดเอา 4 ทีมที่ดีที่สุดผ่านเข้าไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไป ซึ่งทัพนักตบลูกยางสาวไทยอยู่ในกลุ่มดีร่วมกับทีมแกร่งอย่างบราซิลและญี่ปุ่นที่คว้าอันดับ 3 และอันดับ 4 จากหนที่แล้ว นอกจากนี้ยังมีตูนิเซีย ชิลีและบัลแกเรีย โปรแกรมวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก U21 วันที่ 7 สิงหาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาไทยพบ ตูนิเซีย วันที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา ไทยพบ ญี่ปุ่น วันที่ 9 สิงหาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกา ไทยพบ บราซิล วันที่ 11 สิงหาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ไทยพบ ชิลี วันที่ 12 สิงหาคม 2568 เวลา 16 นาฬิกา ไทยพบบัลแกเรีย